สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะอยู่ในห้องเรียนวิชาทัศนศิลป์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ กิจกรรมของวิชาศิลปะวันนี้นะคะ มิตรก็ อยากจะเชิญชวนนักเรียนนะคะ ร่วมเข้ากิจกรรมวัน สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะคะของโรงเรียนนะคะ นักเรียนอาจจะได้รับข่าวสารข้อมูลกันไปบ้างแล้วนะคะ นักเรียนเห็นข้อ1ไหมคะ ข้อ1ตรงนี้นะคะเขาจะมี กิจกรรมประกวดภาพวาดภาพระบายสีนะคะ ลงในกระดาษ A4 ค่ะ มีหัวข้อวิถีชีวิตแบบใหม่สู้ภัยโควิดนะคะ มีรับสมัครตั้งแต่อายุ 7-12 ปีนะคะ มิตรก็ นักเรียนเห็นหัวข้อตรงนี้ใช่ไหมคะ มิตรก็เลยอยากจะเชิญชวนให้นักเรียนเนี่ย ร่วมกัน วาดภาพในหัวข้อวิถีชีวิตแบบใหม่สู้ภัยโควิดนะคะ ส่งเข้ามาประกวดนะคะ มีเงินรางวัลให้ด้วยนะคะ เงินรางวัลที่1เนี่ยก็จะมี ได้รับเงินรางวัล800 บาทนะคะ ส่วนรางวัลที่2ก็คือ500 บาท และรางวัลที่3คือ300 บาทนะคะ แล้วก็ยังมีเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะ มิก็อยากจะเชิญชวนนักเรียนนะคะ ส่งรูปภาพนะคะ ในหัวข้อวิถีชีวิตแบบใหม่ สู้ภัยโควิด เข้ามาประกวดกันเยอะๆนะคะ ส่วนใครไม่สะดวกวาดรูปนะคะ มิก็จะมีแบบฟอร์มให้นะคะ นักเรียนก็สามารถปริ้นออกมานะคะ หรือว่าระบายสีนะคะ ส่วนใครไม่มีเครื่องปริ้นไม่ต้องซีเรียสค่ะ เราอยากให้นักเรียนได้วาดรูปวิถีชีวิต แบบใหม่ตามความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนเลยนะคะ แล้วก็ระบายสีสวยงามนะคะ ตกแต่งนะคะ ลงในกระดาษ A4 นะคะ หรือว่าใครที่มีกำลังมากพอนะคะ ก็ใส่ กระดาษ100 ปอนด์ก็ได้นะคะ และก็ถ่ายรูปส่งมานะคะ ส่งมาบันทึกลงในอัลบั้มนะคะ แล้วมิตรจะไปคัดเลือกผลงานของนักเรียนนะคะ แล้วก็ส่งเข้าประกวดนะคะ ค่ะ และในชั่วโมงนี้นะคะ มิตรก็ ฝากให้นักเรียนนะคะ วาดรูปส่งเข้ามาประกวดกันเยอะๆนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ มิตรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ